ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่าที่ออกมานอกเขตอุทยานแห่งชาติเขาสกก็ต้องแก้ปัญหาเองครับด้วยการลงทุนสร้างรั้วสลิงกั้นช่องทางเดินช้างส่วนด้านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ไปร่วมสังเกตการด้วยว่าถ้าหากใช้ได้ผลเนี่ยจะได้นำไปใช้เป็นแนวทางแก้ปัญหาช้างออกนอกเขตอนุรักษ์ในพื้นที่อื่นด้วยครับ เหล็กฉากที่ปักลงดินพร้อมกับสลิงขนาดใหญ่สองเส้นถูกร้อยอย่างแข็งแรงจนกลายเป็นรั้วสลิงระยะทางประมาณหกร้อยเมตรกั้นระหว่างพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติเขาสกกับสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันของนายเดดเลฟเดิร์กเซนชาวเยอรมันที่มาตั้งรกรากกับภรรยาชาวไทยมากว่า ยี่สิบห้า ปี สวนของเขานะครับตั้งอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาสกเมื่อปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากช้างป่าสี่ตัวออกมากินผลผลิตในสวนจึงพยายามปิดช่องทางเดินของช้างป่าหลังจากไปศึกษาข้อมูลทั้งจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็คนเลี้ยงช้างในจังหวัดพังงาจึงตัดสินใจติดตั้งรั้วเหล็กฉากขึงสลิงคู่ความสูง หนึ่งจุดสอง เมตร ยาวยาว หกร้อย เมตรโดยที่ไม่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าและก็ลงทุนเมตรละ เจ็ดร้อย บาท
เช็คในอินเทอร์เน็ตว่า สเปคของเหล็กขนาดนี้
อืม
ต้องใช้ความตึงประมาณกี่ตันถึงจะหักถึงจะบิดถึงจะเบี้ยว
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ ต้องใช้หลายตันถ้ายิ่งยิ่งถ้าเป็นรั้วมันต่อต่อต่อกันใช่ไหมมันช่วยกันยึดหมด
อา
แล้วก็ใช้สายสลิง
ต้นความสูง แล้วก็เชือกสายสลิง
สัตว์อื่นก็ผ่านได้
อืม
ข้างล่าง มนุษย์ก็ผ่านได้
อืม
อันนี้เฉพาะช้างอย่างเดียว
ครับ
เจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองและรวมถึงเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาสกก็ไปร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ติดตามผลจากการสร้างรั้วลักษณะนี้ครับยังพบว่ายังมีช่องโหว่ที่ต้องแก้ไขเนื่องจากพบว่าลูกช้างยังสามารถลอดสลิงเข้าไปในพื้นที่ได้ล่าสุดจึงมีการติดตั้งสลิงเพิ่มเติม
ช้างตัวใหญ่ตอนนี้เข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้ แต่ว่าเราก็ไม่คาดคิดว่ามันมีช้างตัวเล็กด้วยนะตอนที่ทำตอนแรกเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เลยไปไปแก้จุดนั้นนะไปแก้แนวกันช้างตัวเล็กกำลังรอพิสูจน์ทราบอยู่ ซึ่งซึ่งถ้า ได้ผลนะฮะได้ผลจริงก็เดี๋ยวจะสรุปนะครับให้ ทั้งรัฐทั้งภาคเอกชนต่างๆนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้
ข้อมูลจากนางสาวชยานิตบุญเรืองผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาสกกล่าวว่าช้างป่าในพื้นที่อำเภอพนมมีอยู่ประมาณ สามสิบ ตัวส่วนใหญ่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงไม่ส่งผลกระทบต่อสวนเกษตรของชาวบ้านนะครับแต่ว่าก็จะมีโขลงช้างที่รวมกัน สี่ถึงห้า ตัวมาหากินอยู่บริเวณนี้เดินเป็นวงรอบในพื้นที่ที่ช้างเห็นว่ามีของกินด้วยความรอบรู้และก็ความฉลาดของช้างที่ผ่านมาก็ได้จับชุดเฝ้าระวังช้างช่วยชาวบ้านผลักดันช้างกลับเข้าป่า